หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
อันนั้นเป็นความคิดแวบแรกที่แบบว่าถ้าไม่มีการเคลียร์อะไรเกิดขึ้น เนื่องจากว่าคำที่หนังสือเล่มนี้ใช้มันรุนแรงอะค่ะ แล้วก็ภาพที่เขาได้มามันก็ไม่ได้เป็นไปตามเนื้อหาที่เขาเขียนแต่อย่างใดอะค่ะ ทีนี้ก็เลยให้ผู้จัดการพี่วินเนี่ยค่ะเขาไปเคลียร์ระดับหนึ่ง แล้ว ก็ได้คุยกับพี่บก.แล้วอะค่ะ คือตอนนี้ก็คือเคลียร์กันแล้วอะค่ะ
เขาโทรมาหรือว่ายังไง
โทรมาหาใช่ค่ะ
โทรมาขอโทษหรือว่ายังไงคะ
ก็โทรมาคุยว่าแบบว่าเขาไม่อยากให้มีปัญหาเขาเรียกอะไรอะ ต่อกันแล้วเขาก็รู้สึกไม่สบายใจที่ได้ยินว่าเฮ้ยหนูซีเรียสมากกับข่าวนี้ ซึ่งหนูก็บอกพี่เขาว่าปกติหนูไม่เคยมีปัญหากับหนังสือกอสซิปเล่มไหนนะหนูเข้าใจว่าเป็นอาชีพแล้วก็พี่เขาเขียนแซวเล่นๆแต่หนังสือแต่ว่าเล่มนี้การเลือกใช้คำมันไม่โอเคจริงๆซึ่งพี่เขาบอกว่าหนูมีปัญหาที่คำไหนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่ามีปัญหาที่คำว่าหนังสดซึ่งพี่สามารถเลือกใช้คำอื่นอะไรเขาบอกว่าอาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยไปจูจีกันหรืออะไรงี้ก็ทำไมไม่ใช้คำว่าจูจีอะใช่ไหมคำก็คือหนูก็บอกว่าใช่คำที่พี่เลือกใช้คือมันไม่โอเคมันมีเป็นตั้งไม่รู้กี่คำที่พี่จะเอามาใช้เขียนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งหนูก็ถามเขาว่าแล้วคอลัมน์ผ่านพี่ทุกอันหรือเปล่าเขาก็บอกว่า มันไม่ได้ผ่านทุกอันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดของสตาฟของเขาซึ่งแบบว่าเขียนแล้วเอามาลงแล้วไม่ได้ผ่านตาบก.มาก่อนพี่เขาก็บอกว่าเขาก็ขอโทษแล้วเขาก็สัมภาษณ์พี่บูมไปแล้วซึ่งเขาก็เข้าใจแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงซึ่งก็คงจะลงในเล่มต่อไปแล้วก็บอกให้คนอ่านได้รู้ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะใช่
แสดงว่าจะมีการลงขอโทษในฉบับหน้า
ไม่เชิงลงขอโทษค่ะแต่ว่าลงสัมภาษณ์พี่บูมแล้วเขาก็จะเหมือนโปรยแปะข้างหน้าให้ว่าแบบว่าที่เขาเขียนว่าเล่นหนังสดเนี่ยมันเป็นการเข้าใจผิดนะ
อือฮึ
ก็เหมือนพี่เขาก็แก้ข่าวไปคร่าวๆแล้วป่ะคะว่า ไปทานข้าวด้วยกันที่เยาวราชปกติอยู่แล้วบ่อยๆใช่เพราะว่าหนูไปซื้อดอกไม้ทำบุญทุกอาทิตย์นะคะแล้วก็มันหนักอะซื้อเยอะใช่ก็คนถ้าวันไหนวันคนขับรถหนูไม่อยู่ก็หนูก็ตามเนี่ยพี่เฮมบ้างเพื่อนที่โรงเรียนบ้างใครว่างไปช่วยยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบังเอิญมันเป็นไปได้ภาพวันนั้นพอดีอะไรเงี้ยค่ะใช่ คือภาพไม่ได้แรงนะคะไม่รู้ว่าพี่เห็นหรือยังใช่แต่ว่าคำคือแรงมากเพราะว่าโมโหมาก
feedback ของคำว่าหนังสดกับแฟนคลับหรือว่าครอบครัวเรามันเป็นยังไงบ้าง
ใน IG บอกว่ามาเม้นใน IG บอกว่าเห็นหรือยังเขียนเล่มนี้แรงมากหนูก็ไปซื้อดูซึ่ง ของแฟนคลับเนี่ยคุณย่าเขาเป็นคนซื้อนะคะเนื่องจากว่าเห็นว่ามีรูปหนูคงจะเป็นข่าวหนูข้างใน
อืม อื
และคิดดูท่านเปิดมาเจออะไรแบบเนี้ยแล้วหนูก็แบบเฮ้ยไม่โอเคอะ
อืม อืม
ใช่แล้วคุณย่าเขาก็ไปถามแฟนคลับน้องแฟนคลับคนนี้ของหนูว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า
อือฮึ
พี่แล้วแบบดูคำ
อืมอืม
มันไม่โอเคมากใช่ค่ะซึ่งปกติเห็นป่ะเวลาพี่เห็นหาหนูแต่ละเล่มหนูก็แบบ
อือฮึแต่ณ จริงๆไม่รู้อืม
ไม่เป็นไรอะคำมันก็โอเคก็เข้าใจว่าแซวใช่ค่ะ
อือฮึณตอนนี้ก็คือลงตัวแล้วใช่ไหมคะคือเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วค่ะ
เราสบายใจแล้วใช่ไหมคะ
ก็สบายใจระดับหนึ่งที่ไม่รู้ว่าก็พี่เขาเข้าใจด้วยก็อาจจะเป็นอย่างที่หนูบอกว่าเป็นความผิดพลาดของ staff เขาที่ไม่ผ่านบก.ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทาง ต่อไปหนูไปไหนก็คงต้องระวังใช่ไหมคะ
ก็คงทำเหมือนเดิมอะค่ะหนูว่าถ้าเราไป มีข่าวแบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราไปหลบแล้วรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วต้องห้ามโทรเรียกออกมายกดอกไม้ต้องอยู่บ้านห้ามออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะรู้สึกว่าจริงแน่เลยอะปิด
อืมอืม
อืม
แสดงว่ายังทำตัว
ทางช่องยังไม่เห็นเลยน่าจะยังไม่รู้
<chuckles> แสดงว่ากับพี่บูมนี่ยังทำตัวเหมือนเดิมเนาะไม่ได้มีอะไร
ใช่ค่ะก็สนิทกันเหมือนเดิมใช่ค่ะ
อืมอืมเสร็จอ่า โอเคไหมโอเคค่ะ
ค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424